สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับแอนอีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าเจอกับแอนแอนจะต้องพาไปดูสถานที่หรือไปชมอะไรที่น่าสนใจกันสักแห่งหนึ่งนะคะ เชื่อค่ะว่าหลายคนจะต้องชอบแน่นอน เดี๋ยวไปชมสถานที่แห่งนี้กันนะคะ ว่าสวยงามอย่างไรและบรรยากาศเป็นอย่างไร ติดตามชมคลิปนี้แล้วไปด้วยกันกับแอนค่ะ
เราไปลุยด้วยกันค่ะ แอนขอขับรถก่อนนะคะ ไม่สามารถมองกล้องได้เนาะ
ทุกคนคะคลิปนี้แอนพาไปชมสุดยอดสถาปัตยกรรมแหกกฎธรรมชาติที่มีหนึ่งเดียวในโลกค่ะ นั่นก็คือถนนลอดใต้ทะเลค่ะ เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างประเทศเดนมาร์กกับประเทศสวีเดนนะคะ ความอลังการของเส้นทางเส้นนี้นะคะ แบ่งออกเป็น สาม ส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งก็คืออุโมงค์ลอดใต้ทะเลค่ะ ส่วนที่สองก็จะเป็นเกาะกลางทะเลนะคะ และส่วนที่สามก็จะเป็นสะพานข้ามทะเลสู่ประเทศสวีเดนค่ะ เป็นการก่อสร้างที่แบ่งคนละครึ่งระหว่างประเทศเดนมาร์กกับประเทศสวีเดนนะคะ ระยะทางทั้งหมด สิบหก กิโลเมตรทีเดียวค่ะ เริ่มต้นก่อสร้างเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ และเสร็จสิ้นเมื่อปี สองพัน ค่ะ ใช้งบประมาณทั้งหมด สองจุดหก พันล้านยูโรเลยทีเดียวนะคะ หรือประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทไทยค่ะ โดยแบ่งระยะทางออกเป็น สาม ส่วนนะคะ ส่วนที่เป็นสะพานนะคะ เจ็ดจุดแปด กิโลเมตรค่ะ มีความสูง หกสิบ เมตรนะคะ เหนือน้ำทะเลนะคะ บวกกับส่วนที่เป็นเกาะกลางทะเลนะคะ ระยะทาง สี่ กิโลเมตร และส่วนที่เป็นอุโมงค์ใต้ทะเล สี่ กิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวไปดูความอลังการงานสร้างของถนนเส้นนี้กันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรติดตามชมคลิปนี้ของแอนได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะแอนขับเข้ามาฝั่งของสวีเดนนะ จากเดนมาร์กขับมาสวีเดนค่ะ นี่คือกำลังเป็นสะพานข้ามฝั่งนะคะ ของสองประเทศเนาะ นี่ค่ะอย่างที่เห็นเลยค่ะ ให้เห็นกันนะคะ สองฝั่งทะเล นะคะ ข้ามไปฝั่งสวีเดนค่ะ ทุกคนคะอากาศดีมากๆเลยค่ะ วันนี้นี่ค่ะเห็นไหมคะทุกคน ตอนนี้แอนใกล้จะถึงฝั่งของสวีเดนแล้วเนาะ แต่ว่าก็เข้าในเขตสวีเดนแล้วค่ะ แต่ว่าเกือบจะพ้นสะพานเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไงอย่างที่เห็นเลยค่ะ โอเคนะคะ ที่เห็นด้านหน้านั่นคือประเทศสวีเดนเลยนะคะ ตามนั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ประเทศสวีเดนข้ามฝั่งจากเดนมาร์กก็เป็นสวีเดนแล้วค่ะ
เมื่อขับตรงไปตรงสิ้นสุดสะพานเชื่อมต่อระหว่างประเทศสวีเดนนะคะ ก็จะเป็นเมืองมาโมนะคะ ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านของประเทศสวีเดนค่ะ หลังจากลงสะพานเรียบร้อยนะคะ ก็จะเจอเมืองมาโมที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือตึกเดียวซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเมืองมาโมค่ะ
ทุกคนตอนนี้แอนขับกลับจากฝั่งสวีเดนแล้วเนาะ แอนให้ดูด้านหน้านี่เลยค่ะ ทะเลเห็นไหมคะ โอเคเลยสวยงามเห็นไหมคะทุกคน อากาศดีมากค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะวันนี้ขับรถพามาชมนะคะ สะพานข้ามฝั่งระหว่างประเทศเดน มาร์กกับประเทศสวีเดนค่ะ ตอนนี้เป็นขากลับแล้วนะคะ โอเคค่ะ แอนไม่สามารถจอดข้างทางด้วยค่ะ ตำรวจเเขาตรวจเยอะค่ะช่วงนี้เนาะ ก็ให้ดูตามที่เห็นนี้เลยค่ะทุกคน นี่ขับมาถึงช่วงตรงกลางของสะพานแล้วนะคะ ตรงช่วงที่มีลายเสาสูงๆนั่นเลยนะคะ แอนอยากจะซูมให้ดูใกล้ๆจังเลยค่ะ ถ้าฝั่งนี้เนาะนี่ค่ะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นน้ำทะเลเนาะ นะคะ แอนไม่สามารถมองกล้องให้ได้นะ ตามที่เก็บภาพได้เลยค่ะ ทุกคนตามนี้เลยค่ะ นี่ขึ้นมาถึงช่วงของสะพานแล้วนะคะ ช่วงกลางของสะพานสวยอยู่ค่ะ เป็นสะพานแขวนข้ามทะเลเลยนะคะเนี่ยทุกคน ตามนี้เลยค่ะ และเดี๋ยวอุโมงค์นะคะ เป็นอุโมงค์ใต้น้ำทะเลค่ะ เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างประเทศเดนมาร์กข้ามฝั่งมาทางฝั่งสวีเดนเนาะ นี่ค่ะทุกคนเข้ามาที่สะพานแขวนตรงกลางแล้วเนาะสวยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ความอลังการงานสร้างของการก่อสร้างสะพานข้ามทะเลกันเลยทีเดียวค่ะ ว้าว วันนี้แอนมาไกลนะขับฝั่งเดนมาร์กมาฝั่งสวีเดนเลยค่ะทุกคน พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันให้เห็นนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะ ที่น่าสนใจที่ทางบ้านเรายังไม่มีให้เห็นกันแอนก็เก็บภาพมาให้ดูกันค่ะ นนค่ะทุกคนที่เห็นไปฝั่งใกล้ๆนู่นเนาะเห็นไหมคะ เป็นประเทศเดนมาร์กแล้วค่ะ ลงไปฝั่งโน้นเนี่ยค่ะ เข้าประเทศเดนมาร์กเห็นป้ายใช่ไหมคะ เดนมาร์กแล้วค่ะ กลับมาฝั่งเดนมาร์กแล้วเนาะทุกคนคะตอนนี้แอนกำลังจะเข้าอุโมงค์นะคะ เป็นอุโมงค์ใต้น้ำทะเลเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะให้ทุกคนได้เห็นเลยเนาะ ขับรถเข้าไปค่ะ เป็นอุโมงค์ใต้น้ำทะเลเลยค่ะ เห็นไหมคะ ความ อลังการงานสร้างจริงค่ะ เขาสามารถทำอุโมงค์ผ่านทะเลได้เลยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นของประเทศเดนมาร์กนะคะ เป็นผู้ก่อสร้างนะคะ แล้วฝั่งสะพานนั้นก็จะเป็นของสวีเดนค่ะ ซึ่งจะเป็นฝ่ายก่อสร้างนะคะ เชื่อมต่อสานสัมพันธ์ระหว่างประเทศสวีเดน แล้วก็ประเทศเดนมาร์กนะคะ นี่ค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย แอนจะขับรถช้าๆและให้เห็นกันนะคะ คือ วิศวกรเนี่ยต้องเก่งมากๆในการคำนวณนะคะ เป็นอุโมงค์ใต้น้ำทะเลนะคะ ทุกคนนี่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ระยะทางขับไปเรื่อยๆให้ได้เห็นกันค่ะ ตะกี้ตอนฝั่งของที่แอนเดินทางจากเดนมาร์กไปสวีเดนนะคะ ก็แอนไม่ได้ตั้งกล้องนะแอนต้องขอโทษด้วยแต่ก็ให้เห็นตอนกลับค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทุกอย่างเนี่ยเข้ามาแล้ว ข้ามไปฝั่งได้นิดนึง ก็ให้เห็นผลงานนี่ค่ะ อุโมงค์ใต้น้ำทะเลค่ะ และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสะพานแขวนลอยลอยนะคะ ซึ่งเป็นทางของประเทศสวีเดนทำการ ก่อสร้างนะคะ อุโมงค์ลอดใต้น้ำทะเลนี่เป็นของเดนมาร์กนะ สะพานลอยฟ้า สะพานลอยข้ามทะเลก็เป็นของสวีเดนค่ะ ใกล้จะถึงทางออกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ไกลๆนู่นจะมีทางสว่าง นี่ ทางออกแล้วค่ะ เห็นไหมคะทุกคน วันนี้ให้ดูของแปลกใหม่นะคะ เป็นสะพาน เป็นอุโมงค์ใต้ทะเลค่ะ ขับขึ้นมาแล้ว แล้วก็ขึ้นไปบนผืนแผ่นดินใหญ่นะคะ ของประเทศเดนมาร์กค่ะ ตามนี้เลยค่ะ แอนเชื่อค่ะว่าทุกคนถ้าได้อยู่ในสถานที่จริงนะคะ จะแบบเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆค่ะ สำหรับแอนขับในอุโมงค์ใต้ทะเลนี่ก็ครั้งหนึ่งก็ที่ประเทศฮอลแลนด์นะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็มีอุโมงค์ใต้ทะเลเหมือนกันค่ะ ขับรถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ตามที่เห็นเลย ขับในเก้าสิบเนาะตรงนี้ เรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ออกมาด้านนอกแล้วค่ะ นี่แดดจ้าเลยค่ะ
คลิปนี้สำหรับเส้นทางอลังการงานสร้างอย่างที่เห็นเลยนะคะ อลังการจริงๆค่ะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะชื่นชอบในการรับชมคลิปนี้นะคะ ติดตามชมคลิปหน้าค่ะว่าแอนจะพาไปที่ไหนกันอีกแล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ